ค่า บี เอ็ม อาร์ คืออะไร เคยสงสัยกันไหมคะ เคยได้ยินโค้ชหลายคนพูดถึงเรื่องของค่า บี เอ็ม อาร์ ค่า บี เอ็ม อาร์ ค่า บี เอ็ม อาร์ คืออะไรกันแน่นะคะ ค่า บี เอ็ม อาร์ ถ้าพูดง่ายๆในภาษาชาวบ้านก็คือค่าที่ร่างกายเราใช้พลังงานนั่นเอง สมมุติคนนึงเนี่ยค่ะจะมี บี เอ็ม อาร์ ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับปริมาณกล้ามเนื้อ ใครที่มีกล้ามเนื้อเยอะนะคะ เขาจะมีระบบเผาผลาญได้ดีขึ้น หรือเรียกว่าค่า บี เอ็ม อาร์ สูงนะคะ แต่คนที่มีกล้ามเนื้อน้อยเนี่ยระบบเผาผลาญเขาจะน้อยนะคะ แล้วทำให้น้ำหนักตัวเขาเด้งขึ้นไวขึ้น เคยเป็นกันไหมคะ ไปกินเนื้อย่างร้านเดียวกันกินเหมือนเพื่อนทุกอย่างเลย เพื่อนคนนึงอ้วนขึ้นเร็วมาก แต่เรากินยังไงก็ไม่อ้วน นั่นเกิดจากกล้ามเนื้อที่อยู่ในร่างกายเราค่ะ ร่างกายเรานะคะ ถ้าเรามีกล้ามเนื้อเยอะ เผาผลาญได้ดีขึ้น กินน้อยกว่าใช้ น้ำหนักไม่เพิ่มค่ะ แต่บางคนนะคะ มีระบบเผาผลาญน้อยมาก เกิดจากอะไร เกิดจากที่เคยอดอาหารมาก่อน หรือลดน้ำหนักผิดวิธีมาก่อน ค่า บี เอ็ม อาร์ จะต่ำมาก พอกินอะไรนิด